ก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีครับจากผู้ชมแล้วก็สื่อมวลชนต้องขอบคุณแรงๆกันอีกรอบนะครับเพราะว่าเป็นค่ายครั้งแรกของผมด้วยครับเรารู้สึกว่ามันมีการตอบรับที่ดีอะครับก็ขอบคุณมาก
ค่ะ บรรยากาศเมื่อสักครู่เองเกินคาดไหมคะ
เกินคาดครับคือฮามากครับก็ขอบคุณเหล่าแฟนคลับผู้ชมแล้วก็ ทุกคนที่มาให้กำลังใจครับทีมนักแสดงด้วยครับที่เป็นศูนย์พลังไอเดียครับ
ค่ะพูดถึงการเปิด THIRTEEN สตูดิโอค่ะเหตุผลค่ะเกิดจากอะไรคะพี่
จริงๆเปิดจากที่ผมไปคุยกับเฮียจุ้ยครับแล้วเฮียจุ้ยก็คุยไปคุยมาบอก คุยอยากทำอะไรผมบอกผมอยากเปิดค่ายหนังบอกงั้นเปิดกันคือง่ายมากเลยครับง่ายจนผมงงอะครับ
ค่ะ ค่ะ อะฮะเฮียจุ้ยเองล่ะคะทำไมถึงไว้วางใจ พี่คุ้ยเองในการเปิดสตูดิโอภาพยนตร์
เพราะคุณคุ้ยเขามีผลงาน
ค่ะ
เรื่องที่อยู่ แล้วก็เป็นคนสอนดีแล้วเป็นคนใจดี
ค่ะ
เขาคุยง่ายเข้าใจง่าย
อืม
แล้วผมก็ถามเขาว่าอยากเป็นCEO ไหม
ค่ะ
เพราะผมก็พักหลังก็งานก็ทำน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครมานำหน้าให้
อืม
เลยบอกคุณคุ้ยช่วยนำหน่อย
ค่ะ
เพราะผมก็ ช่วงหลังก็ค่อยๆถอยลง
ค่ะ
คุณคุ้ยก็รับปากบอกว่าก็จะมีCEO ให้ แล้วทุกอย่างคุณจะสั่งอะไรคุณทำไปเลย
ค่ะ
วันที่ผมก็เพิ่งมาเห็นเนี่ยเหมือนกับคุณนะครับผมก็ไม่ค่อยเห็นอะไร
ค่ะ
คุณคุ้ยสั่งอย่างเดียวทำได้ทำเลยผมตามสบาย
ค่ะ
เต็มที่ นะครับ
อยากให้เขารีเลยไหมคะกับพระนครฟิล์มเองหรือว่ายังไงครับพี่
เพราะคุณไม่มีแล้วจบแล้ว
อืม
จบไปแล้ว
ค่ะ
เพราะคุณเริ่มต้นใหม่เป็นบริษัทใหม่
ก็คือเป็นอันนี้เลย
ทั้งทีมงานใหม่หมดเลยไม่มีของเก่าหมดเลยแม้แต่คนเดียว
เออ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมาก
อะฮะ
เพียงแต่เราก็เป็นมือปืน
ค่ะ
แล้วคอยหาเรื่องใส่จังหวะที่เหลือคุณคุ้ยเป็นตัดสินใจทั้งหมด 100% เพราะผมก็ไม่รู้ว่าคุณคุ้ยประชุมยังไงหนังเรื่องไหนเป็นแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามสบายเลยก็สั่งอะไรมาผมก็ตามหมด
ได้เห็น7เรื่องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยแปลกใจมากเลยเป็นแนวใหม่เหมือนกับยุคใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการหนังไทย
ค่ะ
ทั้งหมดในความรู้สึกนี้
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาเดิมๆไม่ว่าพระนครฟิล์มหรือบริษัทอื่นอะไรก็แล้วแต่ก็ยังวนเวียนอยู่
อืม
ในสิ่งนี้ตอนนี้ผมเห็นมีแปลกใหม่มีหนังแบบมีดารามีเกมมีผีมีสแกนรู้อะไรของเขาก็ไม่รู้วันนี้ผมเซอร์ไพรส์มาก
ค่ะ อืม
เขาเลยบอกติดเอาไว้เดี๋ยวไปดูวันงาน
อะฮะ ใครจะไปคิดว่าหนังผีสามารถทำได้ขนาดนี้
ก็คิดไม่ถึงว่ารู้สึกมันก็หลากหลาย
อือฮึ
หลากหลาย
อืม
แล้วก็ดีมากแล้วนักแสดง
ค่ะ
ที่เลือกมาก็แต่ละคนก็ทั้งสวยทั้งหล่อ
ค่ะ อะฮะ อาและนี่คือนักแสดงเรื่องแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แนะนำหน่อยค่ะพี่คุ้ยขา
เราเริ่มเลยนะครับ เราเอาผู้ชายก่อนไหมก็ได้รีบจบนะ พี่แบงค์ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ได้ครับผม ก็เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า Attack วิญญาณ 13 ครับ
ต่อไปครับน้อง UL ครับ
ค่ะ
ค่ะ UL ค่ะ ก็ ฝากหนังด้วยนะคะ
จริงๆ UL ผมเจอจากใน IG ครับน้องเป็นดาราจากจักรวงศ์
ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าน้องมีความสามารถครับเลยรู้สึกว่ามันเป็น character หนึ่งที่น่าสนใจอะครับก็เลยทาบทามน้อง เอาสตางค์
สวัสดีค่ะ สตังค์ค่ะ ก็ขอฝากเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าแค่เธอยังมีลมหายใจ
น้องสตางค์มา cast เรื่องนี้ครับแล้วก่อนที่น้องกำลังจะออกจากห้องไปน้องบอกหนูเล่นเป็นต้นไม้ก็ได้ค่ะผมก็เลยแบบ
พี่ให้หนูเป็นก้อนหินหนูก็เป็นได้ค่ะ
ใช่ครับเห็นความตั้งใจก็เลยอ่ะมาแสดงเถอะ
อ่ะครับฝั่งนู้นค่ะลูกลิลลี่
ลิลลี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะลิลลี่ระดาภาทองคำค่ะ
ครับเขาบอกว่าถ้าทำกับงานกับลิลลี่ได้เราจะฝึกความอดทนไปอีก step หนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมผ่านพ้นตรงนั้นแล้วอะครับ
อ่า
ครับชมครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> อาอายค่ะ
น้องอาอายครับ
สวัสดีค่ะอาอายค่ะอาย4EVE ค่ะ
น้องอาอายคือผมเคยทำงานร่วมกับน้องแล้วก็บทเรื่องนี้เป็นบทที่เป็นสาวที่มีความแซ่บและแรงมากแล้วก็ ตอนแรกก็หนักใจว่าอาอายจะพูดคำหยาบได้ไหมแต่ว่าถ้าใครได้ดู teaser นี่ก็พูดคำว่าสัตว์ได้อย่างเหมือนฝึกมาจากบ้านเลยนะครับ ก็เลยได้น้องอาอายครับ
ค่ะ
น้องเพิร์ทครับ
สวัสดีค่ะคุณเต้ค่ะ
น้องเพิร์ทนี่ surprise shot มากนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วการที่เราติดต่อนักแสดงช่องวันมา แสดงหนังเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะต้อง ฝ่ามรสุมฝ่านู่นฝ่านี่แต่ขอบคุณน้องเพิร์ทและคุณแม่ครับที่ เดินไปถีบประตูห้องผู้บริหารอย่างพี่ป้อนเลยใช่ไหมแล้วพูดว่า
จะเล่นครับผม
อ่า
ครับผม
ให้พี่คุยเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็ฝากค่าย THIRTEEN สตูดิโอด้วยค่ะ
โอเคครับภาพยนตร์ Attack 13 นะครับเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นนะครับเป็นแนวสยองขวัญ horror ที่รับรองว่าเราอัดความตื่นเต้นและความคือเรามานั่งรถไฟเหาะในบ้านสยองขวัญในบ้านผีสิงเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับแล้วก็แนะนำอยากให้เข้าห้องน้ำก่อนดูเรื่องนี้เราทุกคนตั้งใจแล้วก็ดุเดือดเผ็ดมันแน่แล้วคุณจะได้เห็น character ที่แปลกใหม่นะครับก็มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่นำร่องของ THIRTEEN นะครับเราอยากให้เห็น character บริษัทเราเป็นยังไง โปรดดูเรื่องนี้ครับคุณจะได้เห็น character เราครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
insert กันนะคะ
insert นิดนึงนะคะ โทษนะคะ ทุกคนมองแพนจากด้านนี้นะคะ แล้วค่อยๆไปด้านนู้นนะคะ
ใครก่อนพี่ชี้
นะคะหนึ่งสองสามด้านนี้ค่ะ
ไอ